สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ The Peak Talk นะครับ วันนี้ครับผมเฟิร์สครับ มีข่าวมาอัปเดตนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Apple Event นะครับที่มีมาเมื่อคืนเนาะว่าวันนี้ครับผมจะมาวิจารณ์กันว่าตัวไหนนะครับน่าซื้อแล้วก็ตัวไหนนะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ โดย product แรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจสุดนะครับ แล้วก็ผมอยากพูดเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือเจ้าตัว iMac 7 สีครับ ตัว iMac ตัวใหม่นะครับเป็นขนาด 24 นิ้วครับ โดยตัว 27 นิ้วนะครับก็ยังคงขายอยู่ โดยสีที่มีให้เลือกครับก็จะมีสีเงินนะครับ น้ำเงิน ม่วงแดงส้มเหลืองเขียวนะครับสำหรับ CPU นะครับ iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับจะใช้เป็นชิปเซต M1 ครับซึ่งจะเป็นชิปเซตนะครับตัวเดียวกับเจ้าตัว Mac mini เนอะรวมถึงนะครับเจ้าตัว MacBook Air และ MacBook Pro ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านะครับในช่วงปีที่แล้ว แต่โดยส่วนตัวนะครับผมก็ไม่ได้happy ขนาดนั้นครับกับการที่ใช้ชิป M1 เนาะมาใส่ในตัว iMac ครับแม้ว่าชิป M1 นะครับจะเป็นชิปเซตนะครับที่ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับจัดการพลังงานดีมากๆ แต่คุณอย่าลืมครับว่าเจ้าตัว iMac ครับมันใส่จอมาเป็น 4.5K เนาะ แต่อย่างตัว MacBook Air และ MacBook Pro ครับ จอมันก็เป็นตัว 2K เนาะ ซึ่งทำให้การ์ดจอนะครับทำงานค่อนข้างจะต่างกัน แล้วก็ผมคิดว่าตัว iMac ครับควรจะมีการ์ดจอนะครับที่ดีกว่านี้ครับ ส่วนเรื่องความแรงครับเราก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ ผมว่ามันแรงเพียงพอมากๆครับ ผมแค่เป็นกังวลเรื่องกราฟิกการ์ดนิดๆหน่อยๆ ตัว iMac 24 นิ้วนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ครับ เมื่อเข้าไปที่เว็บ Apple นะครับ เส้นทแยงมุมครับของเจ้าตัว iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 23.5 นิ้วนะครับแล้วก็สีตัวนี้ครับตัวจอ 24 นิ้วตัวเนี้ยผมขอเรียก 24 นิ้วนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆ ตัวนี้นะครับเป็นความละเอียดนะครับระดับ 4.5K นะครับรองรับสีนะครับแบบ 10 บิตเลยนะครับ 1,000 ล้านสี แล้วก็มีความสว่างนะครับอยู่ที่ 500 nit ครับแล้วก็รองรับ P3 ซึ่งเป็น Color Gamut นะครับที่ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็รองรับนะครับการอ่านหนังสือนะครับหรือว่าการมองนะครับเป็นจอแบบ True Tone ครับไมโครโฟนตัวนี้ครับก็ดีขึ้นมากครับมีไมโครโฟนหลายตัวครับรองรับได้ไกลขึ้นนะครับรวมถึงลำโพงครับตัวนี้มีลำโพงมาทั้งหมดถึง 6 ตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะดีงามครับอยู่ไม่น้อยเพราะว่าทาง Apple นะครับเคลมได้ว่าเป็น best in class กันเลยทีเดียว ด้านพอร์ตของ iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับจะเป็น Thunderbolt นะครับ3นะครับความเร็ว 40 กิกะบิตนะครับต่อวินาที โดยในรุ่นล่างนะครับจะให้มา 2 พอร์ตครับ ส่วนรุ่นกลางนะครับแล้วก็รุ่นสูงนะครับจะให้มาทั้งหมด 2 พอร์ตเช่นกัน แต่จะมี USB-C นะครับซึ่งจะเป็น USB 3 อีกทั้งหมด 2 พอร์ตครับ และแน่นอนครับเจ้าตัว iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับก็ยังมีรูหูฟังไว้ให้ใช้นะครับ เมื่อก่อนโน iMac ครับจะรูหูฟังครับจะไปอยู่ด้านหลังส่วน ตอนนี้ครับจะไปอยู่เป็นด้านข้างแทน ที่น่าสนใจจุดหนึ่งครับคือพอร์ตแลนครับแม้ว่าตัวนี้นะครับจะไม่มีพอร์ตแลนมาให้ในตัวนะครับแต่ตัวอะแดปเตอร์ 124 วัตต์นะครับของเจ้าตัว iMac 24 นิ้วตัวนี้ครับถ้าคุณซื้อตัวกลางหรือว่าตัวสูงนะครับมันจะมีที่เสียบพอร์ตแลนมาให้ครับซึ่งอันนี้คนที่ใช้ในบ้านก็น่าจะสะดวกขึ้นมากๆ นอกจากนี้นะครับตัวคีย์บอร์ดครับก็ได้ปรับปรุงใหม่ครับเป็นคีย์บอร์ดนะครับที่รองรับ Touch ID ซึ่งอันนี้ครับก็ต้องบอกครับว่าทาง Apple นะครับได้มีการกักไว้พอสมควรครับ เพราะว่าตัวล่างนะครับตัวราคาเริ่มต้นเลยก็จะไม่มีตัว Touch ID มาให้เป็นคีย์บอร์ดแบบปกติครับ มาพูดถึงเรื่องราคานะครับของเจ้าตัว iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับราคาของเจ้า iMac 24 นิ้วตัวนี้นะครับมีราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 42,990 บาทนะครับเป็นชิป M1 นะครับ RAM 8 GB แล้วก็ SSD 256 GB ครับ โดยถ้าเราเพิ่มเงินนะครับเป็น 49,990 บาทครับเราจะได้สเปคเดียวกันนะแต่พอร์ตครับเราจะได้จาก Thunderbolt นะครับ3 2 พอร์ตครับเราจะได้ USB นะครับ3ที่เป็น Type C เพิ่มอีก2พอร์ตครับแล้วก็พอร์ต LAN แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดครับที่เป็น Touch ID ส่วนใครนะครับที่รู้สึกว่า storage ไม่พอนะครับก็สามารถเพิ่มได้ครับเป็น 512 GB โดยราคาครับจะอยู่ที่ 56,990 บาท แต่ถ้าใครบอกนะครับว่าแรมยังไม่พอนะครับ Apple ครับก็มีทางเลือกนะครับในการ CTO นะครับหรือว่าการ config นั่นเองครับโดยเราสามารถเพิ่มแรมนะครับได้สูงสุดถึง 16 GB ครับส่วน SSD นะครับเราสามารถเพิ่มนะครับได้สูงสุดถึง2 TB โดยราคาครับก็เพิ่มไปพอสมควรครับอย่างตัวแรม 16 GB ครับก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท ถ้าถามนะครับว่า iMac รุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครครับ ผมคงบอกว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปครับ อยากได้จอคอมตัวหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าสามารถทำงานได้ด้วยนะครับ มีความแรงที่เพียงพอนะครับสามารถ conference ได้แบบสบายๆครับ รวมไปถึงนะครับสามารถทำงานเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นแต่งภาพตัดวิดีโอระดับเบื้องต้นเนาะเล่นเว็บเบราว์เซอร์ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์กันเลยทีเดียว แต่ถ้าใครนะครับที่เป็น professional นะครับก็อาจจะต้องรอตัว 32 นิ้วเนาะที่อาจจะเปิดตัวในช่วงอาจจะเป็นปลายปีนะครับหรือว่าต้นปีหน้าแทน product ตัวที่2นะครับที่ทาง Apple ได้เปิดตัวมาครับก็คือเจ้าตัว Apple AirTag ครับ Apple AirTag นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับในการติดตามสิ่งต่างๆนะครับที่เจ๋งมากๆเลยครับแล้วก็เป็นฟีเจอร์นะที่ต้องใช้ตั้งแต่ iPhone 11 ขึ้นไปนะอย่างนี้อันนี้ผมใช้ 11 Pro เนอะผมก็สามารถใช้งานได้ครับนั่นก็คือฟีเจอร์ในการตามหานะครับโดยมันจะบอกพิกัดนะครับในระยะเป็นเมตรๆนะครับแล้วก็บอกทิศทางด้วยครับว่าเราต้องไปหาทิศทางไหน การเชื่อมต่อของ AirTag นะครับจะเป็นบลูทูธแบบ Low Energy ครับซึ่งสิ่งที่เจ้าอื่นทำไม่ได้นะครับก็คือโครงข่ายครับเพราะว่าเจ้าตัวบลูทูธตัวนี้ครับจะมีการเชื่อมโยงนะครับแบบเข้ารหัสกับ iPhone ทุกๆ เครื่องนะครับบนโลกนี้ทำให้เราสามารถติดตามเจ้าตัว AirTag ได้นะครับแม้ว่าเราจะไม่อยู่ใกล้ตัว iPhone ครับโดยนอกจากนะครับวิธีนี้ที่เราจะหากันได้นะครับตัว AirTag นะครับก็จะมีลำโพงในตัวครับซึ่งเราต้องรอดูครับว่าลำโพงตัวนี้จะเสียงดังแค่ไหนนะครับแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานไหมด้านแบตเตอรี่ครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ Apple ครับเคลมว่าสามารถนะครับอยู่ได้ประมาณ 1 ปีบวกๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนแทนได้ง่ายครับก็คือเจ้าตัว CR2032 ครับโดยเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ CR2032 ครับเป็นแบตเตอรี่นะครับที่เราใช้บนรถยนต์ทั่วไปเลย และแน่นอนครับเจ้าตัว AirTag ครับก็มีฟีเจอร์นะครับในการละอองน้ำครับแล้วก็การละอองฝุ่น ซึ่งเวลาเราเอาไปติดนะครับ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงครับหรือว่า สิ่งของต่างๆนะครับ ถ้ามันโดนน้ำนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ต่อโดยไม่ต้องเป็นกังวล ส่วนใครที่กังวลนะครับว่าจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตนะครับต่อแฟนนะครับ เวลาคุณใช้ตัว AirTag ครับ เมื่อ AirTag มันที่ไม่ใช่ของเราเนาะอยู่ใกล้ๆเราครับ มันจะแจ้งเตือนครับว่ามี AirTag อยู่ใกล้ๆนะครับทำให้คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีอะไรมาติดใกล้ๆตัวเราครับ ราคาของเจ้า AirTag นะครับตัวเดียวนะครับอยู่ที่ 990 บาทครับ แต่ส่วนใครนะครับที่คิดว่าจะซื้อเป็นแพ็คนะก็จะมีแพ็คแบบ 4 ตัวครับ ราคาอยู่ที่ 3,390 บาท แต่ทั้งนี้ครับผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นราคาที่มันไม่จบครับ เพราะว่าคุณก็ต้องมีที่ห้อยนะครับ ซึ่ง Apple นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200 บาทครับ แล้วก็มีแบบแพงสุดครับเป็นแบบ Hermes ครับ ราคาอยู่ประมาณหมื่นต้นๆครับ อันนี้ก็เลือกกันได้ครับ ส่วนตอนนี้จริงๆแล้วมันมี ตัว Third Party ออกมาแล้วนะครับ อย่างเช่นตัว Belkin นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญครับ หรือว่าประมาณ 500 บาท ตอนนี้ครับก็ต้องไปคาดหวังครับกับสายคล้องของจีนนะครับ ว่าราคานะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ต้องรอติดตาม ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะครับ เหมาะสำหรับคนที่หาของไม่ค่อยเจอนะครับ หรือว่าต้องการติดสัตว์เลี้ยงแล้วอยากรู้ว่าสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนครับ AirTag นี้ต้องบอกว่าเหมาะจริงๆ Product ตัวที่ 3 นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อคืนครับ ก็คือเจ้าตัว iPad Pro นะครับ 2021 ตัว Apple M1 ครับหลายๆคนนะครับอาจจะเซอร์ไพรส์กับประสิทธิภาพของเจ้าตัว M1 ครับ เพราะว่าใช้ชิปเซ็ตนะครับของ MacBook หรือ Apple Silicon ครับ ที่มี CPU นะครับทั้งหมด 8 core แล้วก็ GPU ทั้งหมด 8 core ครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าความแรงของเจ้าตัว M1 นะครับแรงแบบมากๆแล้วครับ แล้วก็เกินความจำเป็นนะครับของเจ้าตัว iPad เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะโดยส่วนตัวนะครับสิ่งที่มันสำคัญมากๆครับสำหรับ iPad ครับก็คือแอปพลิเคชันครับ ในตัว iPad ครับยังไม่มีแอปพลิเคชันใดๆนะครับที่รองรับความแรงได้ขนาดนั้นครับ ผมใช้นะครับตัว iPad Pro นะครับตัว 2018 ผมก็รู้สึกว่ามันแรงแบบแรงเพียงพอมากครับ แรงเพียงพอกับทุกแอปนะครับ และผมก็ไม่เคยเห็นใครบ่นครับว่าความแรงตั้งแต่ iPad Pro 2018 ครับ มันช้านะครับ อย่างไรดีครับ ก็ต้องรอในงาน WWDC นะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนครับ น่าจะให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับที่จะรองรับบน iPad ว่าจะสมน้ำสมเนื้อนะครับกับการที่ใส่ M1 มาหรือไม่ แต่ที่ผมนะครับรู้สึกว่าเจ๋งจริงๆครับก็คือเจ้าตัวจอ HDR นะครับที่เป็น Mini LED ครับในหน้าจอ 12.9 นิ้ว ที่มีความสว่างนะครับถึง 1,600 nit ผมก็ต้องบอกว่าเป็นความสว่างนะครับที่สว่างมากๆครับโดย 1,600 nit นะครับต้องใช้ในโหมด HDR เท่านั้น แต่ส่วนตัว 11 นิ้วนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันยังใช้จอตัวเดิมนะครับที่ความสว่างนะครับสูงสุดอยู่ที่ 600 nit Storage ครับมีให้เลือกนะครับตั้งแต่ 128 GB ครับถึง2 TB โดยตั้งแต่ความจุนะครับ1 TB ขึ้นไปครับตัวแรมนะครับจะอยู่ที่ 16 GB ครับส่วนถ้าต่ำกว่านั้นจะอยู่ที่8 GB และที่ผมนะครับที่รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัว Thunderbolt 3 ครับ คือตัว Thunderbolt 3 ครับก็คือตัวพอร์ต USB-C นะครับที่ใส่มาใน iPad Pro ตัว 2018 แล้วก็ 2020 ครับ ผมมองว่ามันเป็นจุดเชื่อมถึงอนาคตกันเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้าตัว Thunderbolt 3 นะครับ มันรองรับการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างจะหลากหลายครับ Data ข้อมูลพลังงานนะครับ รวมถึงหน้าจอครับ รวมถึงมันเป็นพอร์ตนะครับที่มีbandwidth นะครับสูงถึง 40 กิกะบิตต่อวินาทีครับ รวมถึงนะครับสามารถต่อจอตัว 6K ได้แบบสบายๆ นอกจากนี้ครับเจ้าตัว iPad Pro นะครับทั้ง 11 นิ้วและ 12.9 นิ้วครับ เมื่อคุณซื้อรุ่น Cellular นะครับก็จะรองรับ 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนโมเดลนะครับที่พิเศษจริงๆครับก็คือโมเดลนะครับที่สหรัฐอเมริกา โดยจะรองรับตัว 5G Milliwave นะครับซึ่งจะมีความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4 กิกะบิตต่อวินาที โดยถ้าเป็นตัวโมเดลทั่วไปครับที่ขายต่างประเทศเนาะก็จะอยู่ที่ 3.5 กิกะบิตครับ มาถึงด้านราคานะครับของเจ้าตัว iPad Pro นะครับ 2021 ตัวนี้ครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับของเจ้าตัว iPad Pro นะครับ 11 นิ้วนะครับอยู่ที่ 27,990 บาทครับ 12.9 นิ้วนะครับอยู่ที่ 37,990 บาทครับ โดย config นี้ครับก็จะเป็นหน่วยความจำนะครับ 128 กิก Wi-Fi ครับ แล้วก็ RAM 8 กิก ส่วนใครนะครับที่อยากรู้สึกว่าอยากได้ตัวท็อปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว iPad Pro นะครับ 12.9 นิ้ว Cellular 2 TB นะครับ RAM 16 กิก ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 81,400 บาทครับ ทั้งนี้ครับ Apple Care ครับตัว 12.9 นิ้วครับ ปกติจะอยู่ที่ 4,500 บาท ตอนนี้ครับตัว 12.9 นิ้วครับอยู่ที่ 5,500 บาท ส่วน 11 นิ้วราคาเท่าเดิม ถ้าถามนะครับว่าใครเหมาะกับ iPad Pro ตัวนี้นะครับ ผมก็คงบอกว่าตอบได้ยากมากครับ ที่ผมรู้สึกว่าควรรอนะครับก็คือรอ WWDC ครับ ว่าแอปพลิเคชันของเจ้าตัว iPad Pro นะครับจะไปในทิศทางไหนครับแล้วก็มาดูกันอีกทีครับว่า iPad Pro นะครับจะน่าซื้อหรือไม่ มาถึง product ตัวที่ 4 นะครับก็คือเจ้าตัว Apple TV 4K ตัวใหม่ครับ Apple TV 4K ตัวใหม่ตัวนี้นะครับใช้ชิปเซ็ตนะครับเป็น A12 นะครับหรือว่ารหัสเดียวกับเจ้าตัว iPhone 11 Series ครับโดยจุดเจ๋งของมันเลยนะครับของเจ้าตัว Apple TV 4K ตัวใหม่นี้ครับก็คือเจ้าตัวรีโมทครับเพราะเจ้าตัวรีโมทนะครับมีฟังก์ชันที่เยอะกว่าเดิมมากๆนะครับรองรับการกดผ่าน Siri นะครับมี gesture ต่างๆนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าเป็นรีโมท Apple TV นะครับที่แบบเจ๋งมากๆเลยครับโดยรีโมท Apple TV นะครับมีราคาขายแยกนะครับอยู่ที่ 2,090 บาท เจ้าตัว Apple TV 4K ตัวใหม่ตัวนี้นะครับรองรับ 4K HDR ครับและก็ระบบ Dolby Atmos ที่เจ๋งมากๆนะครับมากกว่าเจ้าตัวรีโมทนะครับที่ผมมองก็คือเราสามารถใช้ iPhone นะครับมาทำ Color Adjustment Balance ครับกับทีวีครับที่ต่อกับ Apple TV 4K ได้เลย ใครที่มีตัวเก่าอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจครับ ผมมองว่าซื้อแค่รีโมทตัวใหม่ครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆแล้ว ราคาของ Apple TV 4K ตัวนี้ครับอยู่ที่ 6,700 บาทครับสำหรับ 32 กิกแล้วก็ 64 กิกนะครับอยู่ที่ 7,400 บาทครับก็ลองไปเลือกกันได้ อัปเดตสุดท้ายของงานครับก็คือเจ้าตัว iPhone 12 และ iPhone 12 mini ครับตัว iPhone 12 นะครับแล้วก็ 12 mini ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเล็กน้อยผมใช้คำว่าเพิ่มเติมดีกว่า ตัวสิ่งที่เพิ่มเติมไปนะครับก็คือเจ้าตัวสีของตัวเครื่องครับก็จะมีสีม่วงนะครับมาให้เลือกโดยราคาครับจะอยู่ที่เท่าเดิม ถ้าถามผมครับว่างาน Apple Event April รอบนี้นะครับดีไหมผมก็ต้องบอกโอเคครับ เพราะว่า Product ส่วนใหญ่ครับมีแค่ AirTag นะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานผมส่วนตัวอื่นๆครับมันค่อนข้างจะเป็นตัวนะครับในระดับ consumer มากๆครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้งานนะผลิตภัณฑ์ Apple นะครับค่อนข้างจะหนักอย่าง iPhone นะครับผมก็ซื้อตัว Pro MacBook ผมก็ซื้อตัว Pro AirPods ก็ซื้อตัว Pro นะครับต้องเรียกว่าสินค้าทุกอย่างนะครับของ Apple ผมแทบจะซื้อตัว Pro หมดเลยครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอัปเดตนะครับสำหรับเจ้าตัว Apple Event นะครับในเดือนเมษายนนะครับ 2021 ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วย ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ